นิทานเรื่อง โรงแรมเงา กิติเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ความสำเร็จนั้นมาพร้อมกับความทะเยอทะยานที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขามักจะพูดเสมอว่า ถ้ามีทางลัดสู่ความรวย แม้จะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เขาจะเดินเข้าไป วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินทางไปยังเมืองที่ไม่คุ้นเคย รถเกิดเสียกลางป่าในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ในที่สุดเขาก็เห็นแสงไฟสลัวๆของอาคารหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยว มันคือโรงแรมเงา โรงแรมแห่งนี้ดูเก่าแก่และน่าขนลุก ผนังปูนมีรอยแตกร้าวปกคลุมด้วยเถาวัลย์ แต่เมื่อชายหนุ่มก้าวเข้าไปด้านใน สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นล็อบบี้ที่หรูหราผิดคาด พรมกำมะหยี่สีแดงเข้ม เฟอร์นิเจอร์ไม้แกะสลักอย่างวิจิตร และพนักงานต้อนรับในชุดสูทสีดำที่ดูสุภาพจนเกินจริง มิสเตอร์ไร้เงาคือผู้จัดการโรงแรม เขาเป็นชายร่างสูงใหญ่ที่มีใบหน้าเรียบเฉยจนน่าขนลุก และที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ เขาไม่มีเงา ยินดีต้อนรับครับ คุณกิติ มิสเตอร์ไร้เงากล่าวทักทายด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก เรามีห้องพักพิเศษสำหรับแขกผู้มาเยือนอย่างคุณโดยเฉพาะ พิเศษยังไง ชายหนุ่มถามด้วยความสงสัย มิสเตอร์ไร้เงายื่นกุญแจทองเหลืองหนักอึ้งมาให้ ห้อง สี่ศูนย์สี่ มีกฎง่ายๆข้อเดียว เมื่อคุณอยู่ในห้องนั้น คุณจะพบกับสิ่งที่ใจปรารถนาที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทองคำ อำนาจ ชื่อเสียง หรือโอกาสทางธุรกิจที่ไม่เคยได้ แต่มันจะอยู่กับคุณในขณะที่คุณอยู่ในห้องเท่านั้นครับ กิติตาเป็นประกายทันที หรือว่านี่คือทางลัดที่เขารอคอย แล้วข้อแลกเปลี่ยนล่ะ มิสเตอร์ไร้เงายิ้มเย็น ไม่มีครับ เพียงแค่คุณต้องสัญญาว่าจะกลับมาพักที่นี่ทุกครั้งที่ต้องการบางสิ่ง และที่สำคัญห้ามเปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครรู้ ชายหนุ่มรับกุญแจอย่างไม่ลังเล เขารีบเดินไปยังห้อง สี่ศูนย์สี่ เมื่อเปิดประตูห้องมันดูใหญ่โตกว่าที่คิด และที่กลางห้องมีโต๊ะทำงานไม้โบราณตั้งอยู่ เมื่อเขาเดินเข้าไปนั่ง สิ่งที่ชายหนุ่มคิดถึงที่สุดก็ปรากฏขึ้นมาบนโต๊ะ แผนผังธุรกิจลับมูลค่าพันล้านที่เขาเคยฝันถึง ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ กิติใช้เวลาทั้งคืนคัดลอกข้อมูลทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ก่อนวันรุ่งขึ้นเขาจะออกจากห้อง สี่ศูนย์สี่ พร้อมด้วยลายแทงสู่ความร่ำรวยครั้งใหม่ ตลอดหลายปีต่อมา กิติกลายเป็นมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพล แต่ทุกครั้งที่เขารู้สึกว่าความสำเร็จเริ่มหยุดนิ่ง หรือมีปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ ความโลภก็จะนำเขากลับมาที่โรงแรมไร้เงาอีกครั้ง ทุกครั้งที่เข้าพักห้อง สี่ศูนย์สี่ ความปรารถนาจะได้รับการตอบสนอง แต่เขาก็เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ครั้งแรกที่กลับมา เขาสังเกตเห็นว่าเงาของเขามันเริ่มจางลง ครั้งที่สอง เงาของเขาสั้นและหดเล็กลง และครั้งที่สาม เมื่อเขาอยู่ในห้อง ร่างกายของเขารู้สึกเบาโหวง ราวกับว่ามีบางอย่างถูกดึงออกไป มิสเตอร์ไร้เงาออกมาต้อนรับเสมอ พร้อมกับรอยยิ้มที่เหมือนเยาะเย้ย กลับมาพักผ่อนอีกแล้วหรือครับคุณกิติ ความปรารถนาของคุณหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายหนุ่มประสบวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิต เขาต้องการโอกาสสุดท้ายเพื่อกอบกู้ทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้น ชายหนุ่มขับรถฝ่าพายุกลับมาที่โรงแรมเงาอีกครั้งด้วยความหวังอันลิบหรี่ แต่เมื่อก้าวขาไปในล็อบบี้ มิสเตอร์ไร้เงากลับยืนอยู่ด้วยสีหน้าอาลัย ผมเสียใจด้วยครับคุณกิติ คืนนี้ห้อง สี่ศูนย์สี่ ไม่ว่าง ชายหนุ่มโกรธจัดตวาดดังลั่น ไม่ว่างได้ยังไง ฉันคือลูกค้าประจำ ฉันคือคนที่นำความสำเร็จมาสู่ที่นี่ ใครพักอยู่ที่ห้องของฉัน มิสเตอร์ไร้เงาชี้ไปที่กระจกบานใหญ่ในล็อบบี้ ตาคมหันไปมอง แต่สิ่งที่เห็นในกระจกทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เขามองไม่เห็นเงาของตัวเองอีกต่อไป ร่างกายของเขาทึบแสง แต่ไม่มีเงาทอดอยู่บนพื้น มิสเตอร์ไร้เงากระซิบด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก คนที่อยู่ในห้อง สี่ศูนย์สี่ คืนนี้ คือเงาของคุณครับ ทุกครั้งที่คุณรับเอาสิ่งที่ปรารถนาออกจากห้องนั้น คุณได้จ่ายด้วยเงาหรือตัวตนของคุณไปทีละน้อย จนกระทั่งมันสะสมมากพอที่จะรวมร่างและมีชีวิตเป็นของตัวเอง มิสเตอร์ไร้เงาเปิดประตูไม้ห้องหนึ่ง เผยให้เห็นโถงทางเดินอันมืดมิด ที่นี่ไม่ใช่โรงแรม มันคือที่เก็บของ และตอนนี้ตัวตนที่แท้จริงของคุณกำลังพักผ่อนอย่างสบายอยู่ในห้อง สี่ศูนย์สี่ เพื่อเสพสุขในสิ่งที่มันช่วงชิงไปจากคุณ ในขณะที่คุณได้กลายเป็นพนักงานคนใหม่ของผมแล้ว มิสเตอร์ไร้เงาชี้ไปที่ชุดสูทสีดำที่แขวนอยู่ข้างๆ ชุดที่เขาใส่ในวันแรก กิติรู้สึกว่าร่างกายของเขาชาและค่อยๆกลายเป็นอัมพาต เมื่อความโลภถึงจุดสูงสุด มันได้ดูดกลืนวิญญาณของเขาไปอย่างสมบูรณ์ ในที่สุด กิตติที่ตอนนี้ไร้เงาและไร้ชีวิตชีวา ก็ยืนต้อนรับแขกคนใหม่ที่กำลังขับรถเข้ามาในคืนมืดมิด พร้อมกับรอยยิ้มที่ว่างเปล่า เขากำลังรอต้อนรับเหยื่อรายต่อไปที่ถูกความโลภครอบงำให้มาพักในโรงแรมเงาแห่งนี้ คติสอนใจ ความโลภเปรียบเสมือนเงาตามตัว ยิ่งไขว่คว้าหาแสงสว่างมากเท่าไหร่ เงานั้นก็จะยิ่งหนาแน่นและกลืนกินตัวตนของเราไปในที่สุด จบบริบูรณ์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิทานบ้านอ้วนผอมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป หรือเรื่องใหม่ๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยติชม ให้เราพัฒนากันต่อไป